สวัสดีเพื่อนๆและ FC แฟนเพจ P&A TATTOO ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมมีคลิปวิดีโองานชิ้นนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผม การทำงาน ทั้งหมดนะครับณวันนี้คือ เข้าวันที่ 5 นะครับ วันที่ 4 เราพัก 1 วันนะครับ ให้แม่นางท่านได้พัก รักษา สุขภาพไป 1 วันแล้วก็มาต่อกันวันที่ 5 วันนี้เนี่ยมี ในส่วนของน้ำเหลืองที่ขับออกมานะครับ เพื่อนๆเห็นไหม แฉะๆเป็นเมือกเนี่ยครับ นี่แหละผมอยากจะบอก เพื่อนๆที่ชอบ สักแล้วก็ยังไม่มีความรู้นะครับ ก็คือการที่เราสักไปแล้วเนี่ยน้ำเหลืองลักษณะที่ออกมาแบบนี้ วิธีการทำความสะอาดนะครับ ให้เอากระดาษทิชชู่แปะไว้แบบนี้ แล้วก็เอาน้ำเกลือนะครับ มาชโลมหรือฉีดลงไปด้วยขวดอีพ็อกซี่ลักษณะแบบนี้ แล้วทิ้งเอาไว้สักประมาณ 1-2 นาทีนะครับ ไม่ต้องไปรีบเช็ดออกนะ ทิ้งไว้อย่างเนี้ยสักพักหนึ่งนะครับ วิธีการเช็ดเนี่ยให้เพื่อนๆจับกระดาษทิชชู่แล้วรูดนะครับ เอามือ ประกบลงไปให้แนบสนิทกับแผลสัก ไม่ต้องกด น้ำหนักลงไปมากนะครับ แค่สัมผัสบางๆเบาๆ แล้วก็ลูดออกทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เพื่อให้น้ำเหลืองเนี่ยออกจากพื้นที่ตรงนั้นให้เกลี้ยงเลยนะครับ ให้หมดเลย น้ำเหลืองถ้าออกมาในปริมาณที่น้อยเนี่ยมันก็ช่วยรักษาแผล นะครับ แต่ถ้ามันออกมาลักษณะแบบเมื่อสักครู่เนี่ยเราทิ้งเอาไว้ไม่ล้างไม่ทำความสะอาดเนี่ยโอกาสที่จะติดเชื้อหรือแปรสภาพเป็นการแผลอักเสบเนี่ย อาจจะเป็นไปได้สูง แล้วก็ทำให้แผลเนี่ยหายช้าแล้วก็เกิดสะเก็ดหนานะครับ แล้วก็รักษายากด้วย แล้วก็เกิด อาการอักเสบตามมาอาจจะติดเชื้อตามมาได้ด้วยนะครับ เราผ่านเรื่องนั้นมาตอนนี้ก็มาดูในส่วนของ การทำเมฆนะครับผมทำงานหลังชิ้นนี้เป็นโทน Black and Grey ทั้งหลังนะครับ ผมก็สไตล์งานอิริซุมิแต่ว่า ทำงานในรูปแบบของกึ่ง realistic ด้วยนะครับผมเพื่อให้แสงเงา เพิ่มจุดเด่นของงานนะครับ โดยการทำงานลักษณะออกคล้ายๆภาพเหมือนนะครับ งานที่วางตัวละครหลักๆ อยู่กลางแผ่นหลังของแม่นางท่านนี้ก็คือรูปเป็นรอยสักของ ลูกค้านะครับผม ก็ได้เอามาจัดวาง ในโครงงาน ชิ้นนี้นะครับ ตัวละครหลักๆ ก็จะมีเกอิชาแล้วก็มีดอกไม้นะครับ แล้วก็มี Tower Japan นะครับ ส่วน background ผมก็ใช้เป็นเมฆนะครับ แล้วก็ทำพัดด้านบนปิดงานนะครับ และนี่คือบรรยากาศทำความสะอาดแผลนะครับ หลังจากที่เราสักเสร็จแล้ว นะครับ ก็ ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อล้างให้สะอาดครับผม แล้วเดี๋ยวเรามานัดเจอกันอีกทีเมื่อแผลหายดีสนิทแล้วนะครับ ทั้งหลังเลยนะ ให้ผิวปรับสภาพดีๆเลยก็น่าจะเดือนพฤษภาคมนะครับ จะได้นัดกันอีกครั้งนะครับ เพื่อ เข้าทำงานในส่วนที่เหลือๆอยู่นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็ทักสอบถามรายละเอียดหลังไมค์ได้นะครับ ตอนนี้ช่างก็รับงานอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับผม